วันนี้จะมาสอนวิธีการทำเหรียญโปรยทานสับปะรดนะคะ จากกระดาษกากเพชร เป็นแบบนี้ค่ะ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะก็คือกระดาษกากเพชรตัวนี้ ไอพิมพ์ตัดของรุ่นนี้นะคะ ที่เป็นทำสับปะรดเนี่ย ก็คือบอกไว้ก่อนเลยว่ากระดาษมันก็อาจจะไม่สวยนะคะ มันจะมีรอยช้ำตรงขอบๆ แต่ว่าไม่ได้มีผลต่อการใช้งานเนาะ แต่มันกลับเป็นข้อดีตรงที่ว่ามันจะเป็นแบบอย่างเงี้ย มันงุ้มอะ เวลามันประดิษฐ์ออกมามันจะสวย เวลาเราดัดอะ ก็คือมีต้องมีกระดาษกากเพชรตรงนี้ แล้วก็มีขั้วตัวนี้นะคะ ลูกหนึ่งเราจะใช้เป็นสอง ก็คือจะวางสับวางแบบนี้เนาะ แล้วก็มีเงินเหรียญค่ะ แล้วก็ปืนยิงกาว เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะคะ ให้เราพับแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นสำหรับเป็นรอยต่อตรงนี้ นี่เนาะ เราก็จะพับทุกเส้นตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้ เสร็จให้เราทากาวตรงนี้ที่เป็นรอยต่อให้เขาเชื่อมหากัน อย่างนี้ค่ะ แล้วก็แบบเดิมเลย ก็คือจะไม่จะไม่เริ่มจากรอยต่อ ก็คือให้เริ่มจากอันที่สอง ให้เราพับลงแบบนี้ ตรงข้ามกัน เนี่ยค่ะ แต่เวลาเราทำอย่างนี้เราก็ปรับทรง คือพับไปปรับทรงไปให้เขาแบบเท่ากัน เสร็จแล้วหนึ่งด้านเห็นไหม จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่เหรียญตามนี้ค่ะ อันนี้ใส่ได้ถึงเหรียญสิบเลยนะคะ ตรงนี้ก็แบบเดียวกันนะคะ ใช้เป็น อัน อันที่สองของรอยต่อ พับลงมาแล้วก็ติดกาว ใช้ตัวที่เป็นตรงข้ามกันในการเชื่อม ไอ้ตรงนี้มันเราก็ใช้นิ้วอย่างเงี้ย สอดเข้าไปดันขึ้นมาหน่อยก็ได้ บีบ บีบให้กาวเขา ติดกันอะ เนี่ยค่ะ คืออันแรกจะสำคัญ เพราะว่ามันจะเป็นตัว ช่วยให้อันอื่น ยึด เนี่ยค่ะ ก็จะ ได้แบบนี้ แล้วก็ สุดท้าย คือเราจะใช้ด้านไหน คือด้าน ด้านที่เราจะใส่ขั้ว ให้เราเลือกด้านที่เวลาเราประดิษฐ์อะ ที่มันแบบแบนๆลงหน่อย เวลาเราใส่ขั้วมันจะง่าย แล้วให้เรา นำขั้วมาหนึ่ง หนึ่งอันเนาะ ให้ทากาวบนนี้ก่อนเลย ติด ติดไปก่อนอันนึง วางกึ่งกลางตรงนี้ จริงๆเราจะ เอ่อ วางเสร็จแล้วก็ให้ ให้เขาแห้งก่อนก็ได้ แล้วค่อยใส่อันที่สองก็ยังได้นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ดูให้มันกึ่งกลาง แล้วอันที่สองเราก็ ทากาว เสร็จแล้วเราให้เราวางสับหว่างได้เลยค่ะ ใบเขาก็จะมีเป็นสองชั้นสับหว่างแบบนี้นะ โอเค รอให้เขากาวแห้งก็จะ ติดแน่นเลยนะคะ อันนี้เสร็จแล้วค่ะ